ถ้าเกิดเทียบกันนะ ในสเปคของมือถือที่ราคาเนี่ยไม่ถึงหมื่นนะหมายถือว่าให้มาเยอะมากๆเลยนะ ยิ่งในยุคปัจจุบันแบบนี้นะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มหันมาสนใจการไลฟ์สดขายของต่างๆกันนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ ก็สีสัน contrast ต่างๆทำได้ดีเลยเนี่ย การ touch screen นะคะ Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี สำหรับมือถือรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นการอัปเกรดมาจาก Galaxy A สองสาม นั่นเองนะ ซึ่งก็จะเพิ่มความสามารถในการรองรับ ห้า จี ขึ้นมานั่นเองนะคะ ในส่วนของสเปคเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงแค่เล็กน้อยนะคะ อย่างเช่นชิปเซตนะก็จะเปลี่ยนเป็น Snapdragon หกเก้าห้า นะคะ จากเดิมเนี่ยจะใช้เป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ เนาะ แล้วในส่วนของสีนะคะ เขาก็มีให้เลือก สอง สีเหมือนเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็น Light Blue แล้วก็สี Black นั่นเอง ซึ่งที่มายถืออยู่ก็คือสี Black นะคะ ก็ถือว่าสวยงามเหมาะสมกับราคาเลยนะ แล้วก็ในส่วนของกล้องเนี่ยก็ถือว่าให้มาครบครันมากๆเลยนะคะ มีการสั่นในตัวแล้วก็ความละเอียดเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยค่ะ มาพูดถึงสเปคกันบ้างดีกว่านะคะ อย่างที่บอกไปนะชิปเซ็ตจะใช้เป็น Snapdragon หกเก้าห้า นั่นเองนะคะ ระบบปฏิบัติการของเครื่องนี้เนี่ยจะเป็น Android สิบสอง เลยนะ ที่ครอบทับด้วย One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ ส่วนแรมอันนี้ให้มาเยอะมากๆเลยอยู่ที่ แปด จิกนะคะ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกค่ะ เครื่องนี้เนี่ยรองรับบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง อีกด้วยนะ นอกจากนั้นนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลย แล้วก็รองรับชาร์จเร็วที่ ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยนะ ซึ่งจากสเปคโดยรวมทั้งหมดของเขาเนี่ยหมายถือว่าก็คุ้มค่ามากๆเลยในราคาที่ไม่ถึงหมื่นนะ ซึ่ง rate ราคานี้เนี่ยยากมากเลยนะที่จะหาแรม แปด จิกแบบนี้นะคะ ซึ่งก็สามารถใช้งานกันได้แบบเพลินๆเลยนะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาเยอะอย่างมาตรฐานเลยแหละ แต่ว่าข้อดีเลยคือเขาให้ชาร์จไวมาที่ ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยค่ะ มาพูดถึงดีไซน์รวมๆของเครื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ขอเริ่มจากหน้าจอก่อนเลย สำหรับหน้าจอเนี่ยเขาจะดีไซน์มาเป็นแบบ V Infinity Display นะคะ ก็คือจะมีการซ่อนกล้องหน้าเอาไว้ที่ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ แล้วในส่วนของหน้าจอเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะ ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full เอช ดี Plus เลยค่ะ ซึ่งก็มีการครอบทับนะคะด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า นะ แล้วในลักษณะของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีความโค้งมนนะคะ ที่ขอบด้านข้างก็ทำให้จับถือไปเนี่ยก็กระชับถนัดมือดีเลยนะ น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมค่ะ ส่วนความบางของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดสี่ มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะ พื้นผิวสัมผัสด้านหลังเนี่ยจากแค่มองด้วยตาเปล่าเลยก็จะเห็นว่ามีความเงา มีความมันของพื้นผิวอยู่นะคะ ซึ่งก็อาจจะทิ้งรอยนิ้วมือเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องไปกังวลไปนะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็มักจะใส่เคสกันนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องกังวลใจในเรื่องนี้นั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านบนของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนหนึ่งตัวนะ ส่วนทางด้านซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยไม่มีปุ่มการใช้งานใดๆเลยนะคะ ก็จะเป็นช่องนะคะสำหรับใส่ซิมนะคะ สามารถเลือกใส่นาโนซิมได้สองช่อง หรือว่าจะเลือกใส่เป็นหนึ่งนาโนซิมนะคะ คู่กับหนึ่ง micro เอส ดี card เพื่อเพิ่มความจุก็ได้ค่ะ ซึ่งจะรองรับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านขวาของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีในส่วนของปุ่มเพิ่มลดเสียงนะ แล้วก็ปุ่ม power นั่นเองนะคะ ซึ่งปุ่ม power เนี่ยเขาก็จะเป็นสแกนลายนิ้วมือในตัวอีกด้วยนะ และนอกจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะปลดล็อกนอกจากสแกนลายนิ้วมือเนี่ย ก็จะมีในส่วนของสแกนใบหน้าให้อีกด้วยค่ะในเครื่องนี้เลยนะ มาต่อกันที่ด้านล่างเลยนะคะ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยจะมีช่องสำหรับเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า อยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นรูไมโครโฟนเนาะ แล้วก็เป็นช่องเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C แล้วก็เป็นในส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีโมดูลกล้องอยู่นะคะ ซึ่งก็มีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันเลยนะ แล้วก็มีไฟแฟลชให้อีกหนึ่งดวงด้วยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยจะเห็นได้ว่าขอบจอด้านข้างเนี่ยก็อาจจะเข้ามาพอสมควรเนาะ แต่ถ้าเป็นตัวรุ่นพี่ๆของเขาเนี่ยขอบจอเนี่ยก็จะบางกว่านี้นั่นเองค่ะ มาพูดถึงกล้องกันบ้างดีกว่านะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาให้กล้องหลังมาถึง สี่ ตัวด้วยกันเลยนะ โดยที่กล้องหลักเนี่ยความละเอียดสูงสุดอะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยค่ะ ถัดมาจะเป็นกล้อง ultra wide นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีกล้อง depth กับ macro ให้มาอีกด้วยนะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่กล้องหน้าเลยนะคะ ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือในส่วนของสเปคแล้วก็ดีไซน์นะ ซึ่งก็ต้องถือว่ามือถือเครื่องนี้นะคะ ก็เป็นสมาร์ทโฟน Android Gen ใหม่ล่าสุดตอนนี้เลยค่ะ ในส่วนของการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆของ Samsung นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ารองรับทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy Buds นะคะ ก็รองรับได้ทุกรุ่นเลย Galaxy Fit Galaxy Watch เนี่ยก็ถือว่าใช้งานร่วมกันได้ทั้งหมดเลยค่ะ จากสเปคทั้งหมดที่เราพูดมานะคะ ซึ่งเอาจริงๆนะจุดเด่นของเขาเลยเครื่องนี้เนี่ยก็มีในส่วนของหน้าจอนั่นเองนะคะ หน้าจอเนี่ยขอพูดเพิ่มเติมซะหน่อยนะว่าเขาใช้ panel เป็นแบบ แอล ซี ดี นะคะ แล้วก็ขนาด หกจุดหก นิ้วเนาะความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะคะ อัตรา refresh rate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย ซึ่งมันก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเทียบกันนะ ในสเปคของมือถือที่ราคาเนี่ยไม่ถึงหมื่นนะหมายถือว่าให้มาเยอะมากๆเลยนะ การทัชสกรีนเนี่ยก็คือลื่นไหลดีเลยนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ย panel แอล ซี ดี เนี่ยเขาจะมีความโดดเด่นในเรื่องของสีสันนั่นเองค่ะ ภาพที่ได้นะก็จะมีสีสันที่สดมากๆเลยนะ มารู้สึกว่าสีเขาเนี่ยสดจริงๆนะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของ contrast สีดำเนี่ยก็ทำได้ดีเลยนะคะ ถือว่าสีดำของเขาเนี่ยก็ดูดำสนิทนะ ถ้าเกิดเทียบกันกับเรทราคาในช่วงนี้เนี่ยหมายถึงว่าหน้าจอเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าไปดูใน YouTube นะคะ นั่งดูคลิปต่างๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าภาพมันคมชัดแล้วสีมันก็สดมากๆเลยนั่นเองค่ะ และอีกจุดเด่นหนึ่งนะคะที่ต้องขอพูดถึงเลยก็คือในส่วนของแบตเตอรี่นั่นเองนะ ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ จริงๆก็ให้ ห้าพัน มิลลิแอมป์กันมาเยอะมากๆแล้วนะ แต่หมายว่านะคะ จุดเด่นก็คือเขาให้ชาร์จเร็วมาถึง ยี่สิบห้า วัตต์เลยนะ ซึ่งใน rate ราคาที่ไม่ถึงหมื่นเนี่ย บางทีเนี่ยเขาก็อาจจะให้ชาร์จเร็วมาไม่ถึง ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะ ซึ่ง ยี่สิบห้า วัตต์เนี่ยก็ถือว่าชาร์จเร็วในระดับหนึ่งเลยนะ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลารอนานนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยจากการทดสอบนะคะ ถือว่าใช้งานกันได้แบบย ยาวๆเลยนะ เพราะว่าถ้าทดสอบด้วยการเปิดดู YouTube นะคะ ในระดับความสว่างที่ค่อนข้างมากด้วยนะ แล้วก็ระดับเสียงเนี่ยก็คือเกินครึ่ง สามารถเปิดดูกันได้ยาวๆถึง สิบหก ชั่วโมงเลยนะคะ ก็ถือว่ายาวนานไปแบบเพลินๆเลยนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะ เปิดดูตอนนอนแล้วหรี่แสงเบาๆนะคะ ก็น่าจะทำให้สามารถดูได้ยาวนานมากขึ้นอีกด้วยค่ะ แล้วจากการดูต่อเนื่องเนี่ยก็จะบอกว่าในเรื่องของอุณหภูมิก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ เครื่องเนี่ยไม่ได้ร้อนจนเกินไปค่ะมาพูดถึงกล้องกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะได้ใช้อย่างแน่นอนเลยนะ ขอเริ่มจากกล้องหน้าก่อนเลย สาวๆน่าจะได้ใช้กันบ่อยๆเลยนะ และอันนี้เนี่ยไมค์ต้องบอกเลยว่าไมค์ถือว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ กับมือถือเรทราคาเท่านี้นะคะ กล้องหน้าเนี่ยให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลเนาะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าถ่ายในที่แสงสว่างเพียงพอนะคะ หรือถ่ายกลางวันเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยสวยมากๆ undertone ของผิวเนี่ยก็สวยงามจริงๆนะคะ แล้วก็มีโหมด Portrait มาให้ด้วยนะซึ่งการปรับเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยเนี่ยมาปรับอยู่ที่ระดับ สามถึงห้า ประมาณนี้เนี่ยกำลังสวยงามเป็นธรรมชาติกำลังดีเลยนะคะ ได้ texture ของผิวที่สวยงามมากๆเลยนะ อันนี้ชอบจริงๆนะคะ เส้นผมต่างๆในภาพเนี่ยออกมาสวยคมชัดเลย แล้วโหมด Portrait เนี่ยต้องบอกว่าการตัดเบลอฉากหลังเนี่ยถือว่าทำได้เนียนกริบมากๆเลยนะคะ คุ้มค่าจริงๆ อันนี้ก็คือค่อนข้างตกใจอยู่เหมือนกันจากการทดสอบนะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องในส่วนของการถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยจริงๆก็คือทำได้นะ แต่ก็อาจจะต้องยอมรับนิดนึงว่าถ้าเกิดแสงน้อยมากจริงๆเนี่ยก็จะมี noise เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีแสงเข้าหน้าเราสักหนึ่งจุดเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามเลยค่ะจากการทดสอบนะคะ มาพูดถึงส่วนของกล้องหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ให้มาถึง สี่ เลนส์เลยนะ ถือว่าเยอะจุใจมากๆเลยนะคะสำหรับกล้องหลักนะคะ อันนี้เนี่ยสามารถถ่ายภาพเก็บได้ทุกโมเมนต์เลยนั่นเองนะคะ ซึ่งความละเอียดเนี่ยก็สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยนะ แล้วก็มีโหมดกลางคืนมาให้อีกด้วยนะคะ จากการที่มายทดสอบในการถ่ายภาพนะ ก็ต้องบอกเลยว่าการถ่ายภาพเวลากลางวันเนี่ยถือว่าสวยงามแล้วสีเนี่ยก็สดชัดมากๆนะคะ ชัดมากๆเลย อย่างไมค์ลองถ่ายสีที่มีความแดงแบบนี้นะคะ มันแดงแบบแดงตะโกนมากๆนะ ก็คือค่อนข้างชอบเลยนะคะ ในเรื่องของสีสันเนี่ยสดสวยงามมากๆเลยนะ แต่ว่าในเวลากลางคืนเนี่ย จากการที่ทดสอบนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะต้องหามุมหาแสงช่วยกันสักนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้ได้ภาพที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ ถ้าเกิดเทียบกันในเรทราคาประมาณนี้นะต่อมานะคะก็จะเป็นเลนส์ Ultra Wide บ้างนะคะ อันนี้ก็คือจะเก็บภาพให้มันกว้างมากขึ้นนั่นเองนะ ก็ทำออกมาได้สวยงามเลยค่ะ สามารถถ่ายภาพหมู่กรุ๊ปใหญ่ๆกันได้เลยนะ ก็มีมาให้เช่นกัน ต่อมาก็จะมีเลนส์ Depth นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยก็มาช่วยให้การถ่าย Portrait เนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะ มีการช่วยวัดระยะความลึกตื้นอย่างนั้นนั่นเองนะคะ ก็ทำให้ได้ภาพที่สวยงามมากขึ้นค่ะและสุดท้ายเลนส์ macro นะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครชอบ ภาพแบบที่มีความเก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครนะคะ อาจจะถ่ายเกสรดอกไม้หรือจะถ่ายเป็นเส้นใยผ้าแบบนี้เนี่ย ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เขาก็มีมาให้หมดเลยค่ะในเครื่องนี้นะ มา test ในเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะเล่นเป็นเกม อาร์ โอ วี นั่นเองนะคะ ซึ่งกราฟิกที่มายปรับไว้วันนี้เนี่ยมันก็จะปรับให้สูงสุดที่ตั้งได้ในวันนี้เลยนะคะ นี่แล้วเราก็เดี๋ยวเข้าไปลองเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าด้วยชิปเซ็ต Snapdragon หกเก้าห้า นะ แล้วก็อัตรา refresh rate ของเขานะคะที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยเล่นกันได้แบบลื่นๆเลยนะอ้อแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเครื่องนี้ยังรองรับ ห้าจี ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นได้แบบเร็วแล้วก็แรงอีกด้วยนะคะ เล่นได้เพลินๆเลย อาร์ โอ วี เนี่ยการเล่นนะคะ การตอบสนองการทัชต่างๆเนี่ยก็คือไม่มีปัญหาเลยนะคะ เล่นได้แบบลื่นไหลชิวๆเลย ภาพเนี่ยก็สีสันเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของลำโพงด้านล่างอันนี้นะคะ เขาไว้ตรงนี้เนาะก็มีข้อดีที่ทำให้เราเนี่ยเวลาเล่นไปแล้วนะคะ นิ้วก็จะไม่ค่อยมาบังลำโพงนะ อันนี้ถือว่าดีเลยนะคะ ที่เอาวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็จากการที่มายลอง test นะคะ เล่นต่อเนื่องสักหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ก็ยังถือว่าเครื่องเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยทำได้ดีเลยนะคะ ไม่ได้ร้อนจนแบบเครื่องดับหรือว่าทำให้เราต้อง down สเปคลงนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆค่ะ สำหรับ Samsung Galaxy A สองสาม ห้าจี เครื่องนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าถือว่าค่อนข้างประทับใจมากๆเลยนะคะ แล้วเครื่องนี้เนี่ยเขามาในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ ก็เกือบๆจะแตะหมื่นเหมือนกันนะ แต่ก็ยังขาดอยู่นิดนึงนั่นเองนะ ก็เลยจัดว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ราคาไม่ถึงหมื่นอยู่นะคะ ซึ่งจากสเปคทั้งหมดที่พูดมา ไมค์ขอ wrap up อีกสักหนึ่งรอบนะคะ ว่าจุดเด่นที่ดีมากๆเลยในเรื่องของหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าสีสันสวยงามมาก แล้วก็ที่ว้าวเลยคืออัตรา refresh rate ที่ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย ก็จะไม่ค่อยเห็นในช่วง rate ราคานี้นั่นเองนะคะ แล้วก็สีสัน contrast ต่างๆทำได้ดีเลยเนี่ย การ touch screen นะคะ ลื่นไหลมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดใครชอบดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็คือเหมาะเลยนะ แล้วก็ชิปเซตที่เขาอัพให้ใหม่นะคะ พัฒนามาจากรุ่นก่อนนี้เล็กน้อยเนี่ยก็คือ Snapdragon หกเก้าห้า นั่นเองนะ แล้วก็รองรับ ห้าจี ให้เราอีกด้วยนะคะ ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะ เป็นสมาร์ทโฟน Android Gen ใหม่จริงๆ ที่เหมาะกับยุคนี้เลย สามารถใช้ ห้าจี ได้นะคะ จะดาวน์โหลด อัปโหลดอะไรเนี่ยก็เร็วแรงมากขึ้นนั่นเองนะคะส่วนเรื่องความปลอดภัยอันนี้อาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการดูแลข้อมูลของเครื่องเนี่ย เขาก็มีแพลตฟอร์ม Knox เข้ามาช่วยดูแลให้เรานั่นเองนะคะ ก็สบายใจหายห่วงได้ แล้วก็ถ้าเกิดซื้อโทรศัพท์มือถือของ Samsung เนี่ยก็ต้องบอกว่าสามารถสบายใจได้ในเรื่องของการบริการหลังการขายเนาะ เพราะว่า เขาเป็นแบรนด์ใหญ่นะคะ แล้วก็มีศูนย์บริการที่เยอะมากๆเลย การหาอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะเข้าไปสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถไปได้เลยนะคะที่แฟนเพจของเขานะคะ ชื่อว่า Samsung Thailand นั่นเองนะ หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ samsung dot com ก็ได้ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เนาะ ถ้าเกิดใครยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกดด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ไว้พบกันใหม่วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย